สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JustU Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่อง JustU Channel จะมาสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่อง ใต้เงาคำสัญญา แต่ก่อนจะไปรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง Just You ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดให้แอดด้วยนะ ไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาที่ชายหนุ่มใส่แว่นคนนี้ เขาชื่อเฮ่อเฉิน เป็น CEO ของกลุ่มเฮ่อและเป็นพระเอกของเรื่อง ระหว่างนั้นหญิงชุดเหลืองก็เดินมาหาเขา เธอชื่อเซินหานซิง เป็นนางเอกของเรื่อง เธอถามพระเอกว่าไหนบอกกันแล้วไงว่าจะแต่งงานปีหน้า พระเอกบอกเราสิ้นสุดกันแล้ว นางเอกถามเหตุผลของนายคืออะไร พระเอกบอกอนาคตของกลุ่มเฮ่อคุณยังไม่เหมาะจะเป็นภรรยาของผม นางเอกบอกงั้นนายก็เซ็นชดเชยเลิกกันให้ฉันสิ พระเอกก็ขำแล้วบอกว่าคุณหนูใหญ่ของกลุ่มซิงหลัน พอกลับมาจากเมืองนอกก็มาหาแฟนเก่าเพื่อเรียกเงิน5 ล้าน นับว่าโอเคนะ แล้วเขาก็เซ็นให้เธอ นางเอกที่มองลายเซ็นเขา เธอก็คิดว่าทำไมลายเซ็นเขามันเหมือนกับเฮ่อเฉินเลยล่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ นางเอกเธอคิดว่าพระเอกไม่ใช่เฮ่อเฉิน แต่คือเฮ่อชานน้องชายฝาแฝดปลอมตัวมา เธอจึงจูบเขาแล้วดึงผมเขาไปตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ว่าเขาคือเฮ่อชาน แล้วเธอก็จะเปิดโปงเขา หลายวันต่อมาวันนี้ที่บ้านจงซื้อหวยเขามีงานเลี้ยง คือเขาต้องการประกาศให้ทุกคนทราบว่าเขากับนางเอกมั่นกันแล้วนะ จากนั้นเขาก็คุกเข่าขอเธอแต่งงาน นางเอกก็ตกลง ทำให้พระเอกที่เห็นหึงหนักมาก นี่นางเอกต้องการทำอะไรกันแน่ ต่อมาไม่นานฉันก็มาเรียกพระเอกว่าชาลูกรัก นายคิดถึงพ่อไหม ทุกคนที่มาในงานก็งงเลย พ่อพระเอกเสียแล้วนี่ ชาเลยเปิดรูปภาพให้ทุกคนดูว่านี่คือชาลูกชายผม ตอนนั้นเขากับแม่ถูกไล่ออกจากบ้าน ถ้าผมไม่ใช่พ่อ เขาคงไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้เป็นประธานบริษัทไปแล้ว ไม่ยอมดูแลพ่อหรอ พระเอกบอกคุณจำผิดคนแล้วชานที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอม เขาพยายามหาหลักฐานมายืนยันว่าพระเอกคือเฮ่อชาน จังหวะนั้นซื่อหวยก็เดินมาบอกชานว่าเฮ่อชานลูกชายนายกำลังอยู่ที่โรงพยาบาล ถ้านายอยากรู้เรื่องของเขาก็รอให้เขาตื่นก่อน แล้วเขาก็ให้ลูกน้องพาตัวชานออกไป หลังเลิกงานชานก็โทรมาต่อว่านางเอกที่ทำให้เขาไปอับอายขายขี้หน้าในงาน พอนางเอกขึ้นรถมาพระเอกก็รอเธออยู่บนรถแล้ว พระเอกบอกเรื่องเมื่อกี้เป็นฝีมือของอาสะใภ้หรอครับ นางเอกบอกใช่ ฉันทำเองแหละ แล้วนายรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ว่ามีคนจะมาทดสอบตัวตนของนาย พระเอกบอกรู้ตั้งแต่คุณเอาผมของผมไป จากนั้นเขาก็ผลักนางเอกติดหน้ารถแล้วถามเธอว่าทำไมคุณถึงสงสัยว่าผมไม่ใช่เฮ่อเฉิน นางเอกก็หยิบผลตรวจ DNA ให้เขาดู ซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกัน 100% แต่ผมที่เธอส่งไปคือผมเธอ ฉะนั้นผลตรวจไม่มีทางออกมา 100% แน่ พระเอกถามแล้วคุณสงสัยผมตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าผมไม่ใช่เฮ่อเฉินน่ะ นางเอกบอกตั้งแต่ที่เฮ่อเฉินบอกเลิกฉัน จากนั้นภาพก็ย้อนไปที่อเมริกา นางเอกที่ทราบข่าวว่าพระเอกเกิดอุบัติเหตุ เธอจึงรีบไปเยี่ยมเขา แต่พระเอกกลับบอกเธอว่าเราเลิกกันเถอะ ผมไม่รักคุณแล้ว แล้วเขาก็คืนสร้อยให้แก่เธอ พร้อมกับจากไปแบบไม่ใยดี พระเอกถามคุณยอมรับไม่ได้เองมากกว่าที่ผมบอกเลิก นางเอกบอกไม่ใช่นะ ฉันบอกฉันว่าแกคือเฮ่อชาน พระเอกบอกเขาจำคนผิด นางเอกถามแล้วเชือกแดงของเฮ่อเฉินล่ะ เขาไม่เคยถอดเลยนะ พระเอกบอกแค่เชือกเส้นเดียว มันไม่สามารถบอกอะไรได้หรอกนะ นางเอกที่ไม่พอใจเธอก็ไล่ให้เขาลงจากรถไป วันต่อมาจงซื้อหวยได้บอกนางเอกว่า เขาจองชุดแต่งงานไว้แล้วนะ แต่นางเอกบอกฉันยังไม่พร้อม นายก็รู้ว่าชิงหลันเป็นสมบัติที่แม่ฝากไว้ให้ฉัน สำหรับฉันมันสำคัญมาก ฉันเลยอยากรอ ซื้อหวยถามคุณยังลืมเฮ่อเฉินไม่ได้ใช่ไหม นางเอกบอกเปล่านะ ตอนนี้เราต้องมองไปข้างหน้า ซื้อหวยบอกโอเค งั้นผมจะรอนะ ในตอนกลางคืนซื้อหวยก็มาหาชายคนหนึ่งที่กำลังนอนไม่ได้สติอยู่ ซึ่งชายคนนี้เขาคือเฮ่อชาน แต่ซื้อหวยไม่รู้เลยว่าเขาคือเฮ่อชาน เพราะตอนที่เกิดอุบัติเหตุ หมอให้ซื้อหวยระบุชื่อคนไข้ ซื้อหวยก็ดูที่ด้ายแดงอย่างเดียว พอเขาเห็นว่าเฮ่อชานใส่ด้ายแดง เขาก็เข้าใจผิดว่าเฮ่อชานคือเฮ่อเฉินมาตลอด จากนั้นเขาก็ออกไปบอกหญิงคนนึงว่า เดี๋ยวเขาจะให้เฮ่อชานปลอมตัวเป็นเฮ่อเฉินนะ เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจของเขา วันต่อมานางเอกที่ทราบข่าวว่าแม่เลี้ยงทำให้ซิงหลันกรุ๊ปขาดทุน เธอจึงเข้ามาต่อว่าแม่เลี้ยงเลย แต่พ่อบอกให้พอ ตอนนี้เราควรแก้ปัญหาการขาดทุนของซิงหลันสิ อีกอย่างลูกก็แต่งงาน ก็นับว่าเป็นคนของบ้านเธอแล้ว ลูกขอให้เขาช่วยเราหน่อยสิ นางเอกบอกหนูจะจัดการวิกฤตครั้งนี้ในฐานะเซินหานซิงเท่านั้น ต่อมานางเอกก็มาร่วมงานประมูลรูปภาพ โดยรูปภาพที่เธออยากได้คือทะเลใต้หมอก แต่เธอประมูลไม่ชนะอ่ะเพราะพระเอกเขาใส่ราคาสูงมาก จนในที่สุดพระเอกก็ได้รูปนั้นไปครอบครอง หลังประมูลนางเอกก็ถามพระเอกว่าพอใจหรือยัง พระเอกบอกแน่นอน นางเอกถามนายกลัวว่าฉันจะเปิดความลับนายใช่ไหม พระเอกบอกหลักฐานเด็กๆแบบนั้นผมไม่กลัวหรอก นางเอกถามแล้วนายต้องการอะไร พระเอกก็ยื่นสัญญาการซื้อภาพที่เขาประมูลได้ให้เธอ นางเอกถามนายจะให้ฉันทำอะไรอย่าเพราะของฟรีไม่มีในโลก พระเอกบอกผมต้องการให้คุณช่วยผม ให้ผมเป็นเฮ่อเฉิน เพราะการที่ผมซื้อภาพนี้เพื่ออยากจะช่วยบ้านของคุณ นางเอกบอกถึงไม่มีภาพนี้ ฉันก็สามารถแก้ไขปัญหาบ้านฉันได้ พระเอกถามแล้วคุณไม่อยากรู้หรอว่าเฮ่อเฉินอยู่ไหน นางเอกที่ได้ยินแบบนั้น เธอจึงยอมช่วยเขาก็ได้ จากนั้นวันต่อมานางเอกก็ช่วยพระเอกเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อที่คุณคังนักลงทุนจะจับผิดเขาไม่ได้ และคิดว่าเขาเป็นเฮ่อเฉินจริงๆ คืนนั้นซื่อหวยที่ทราบข่าวว่าพระเอกพานางเอกมาบ้าน เขาจึงด่าพระเอกเลย ว่านายกล้าดีมากนะมายุ่งกับผู้หญิงของฉัน พระเอกถามถ้าอาชอบเธอขนาดนั้นทำไมถึงปล่อยให้ซิงหลันลำบากล่ะ ซื่อหวยบอกนางเอกเป็นผู้หญิงที่ไม่เหลืออะไรแล้วถึงมาอยู่ข้างๆฉัน แต่แกทำให้แผนฉันพัง แกอย่าลืมนะว่าแกสัญญาอะไรไว้กับฉัน จำไว้นะ ถ้ามันไม่สมควรทำแกก็ห้ามทำ เช่นนางเอก พระเอกบอกเข้าใจแล้วครับ อาครับ โครงการรีสอร์ทมีความคืบหน้าใหม่ นายคังสั่งให้นางเอกมาที่นี่ แต่ก่อนผมไม่คิดว่าเขาจะสนใจนางเอกขนาดนั้น เขาต้องการให้นางเอกเป็นผู้ดูแลแกลเลอรี่ศิลปะในรีสอร์ท ผมรู้ว่าโครงการรีสอร์ทสำคัญกับอามาก ผมเลยต้องทำตามความต้องการของนายคัง ผมเลยให้นางเอกมาช่วยแค่นั้น ซื่อหวยบอกคราวหน้าห้ามทำอะไรโดยไม่บอกนะ ไม่งั้นฉันจะให้แกกลับไปยังที่ที่แกมา ทางด้านนางเอก เธอที่แอบตั้งกล้องไว้ที่บ้านซื้อหวย เธอก็ได้ยินทุกอย่างที่ซื้อหวยพูดหมดเลย ถึงเรื่องที่ซื้อหวยพาเฮอชั่นมาแทนเฮอเฉิน ระหว่างนั้นโรงพยาบาลก็โทรมาบอกเธอว่าเฮอชั่นถูกนำตัวมาโรงพยาบาลเราเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่เขาได้ย้ายไปโรงพยาบาลอื่นแล้ว ตอนนี้คุณหมอที่ดูแลเขาก็ลาออกไปแล้ว และครอบครัวของเขาก็ได้เอาบันทึกการย้ายโรงพยาบาลไปแล้ว คุณสามารถติดต่อกับทางครอบครัวเขาได้เลย นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็คิดว่าใบย้ายตัวต้องอยู่บ้านซื้อหวยแน่ วันต่อมาเธอจึงบอกซื้อหวยว่า เธอถูกแม่เลี้ยงทำร้าย ซื้อหวยที่เป็นห่วงเลยพาเธอมาอยู่บ้านเขา จากนั้นนางเอกก็เริ่มแผนการหาใบย้ายโรงพยาบาลเลย โดยคืนนั้นเธอได้แอบเข้าไปในห้องซื้อหวย แล้วเธอก็หยิบโทรศัพท์เขามาดูรหัสตู้เซฟ พอรหัสมันจะส่งมาในโทรศัพท์ นางเอกก็กดรหัสตามที่ให้มาเลยจ้า พอเธอเปิดได้เธอก็ลองค้นเอกสารดู แต่มันไม่มีใบย้ายโรงพยาบาลเลยอะมีแต่กุญแจอะไรก็ไม่รู้ งั้นช่างมันก่อน เธอรีบปิดก่อนดีกว่า เดี๋ยวซื้อหวยจะออกมาเห็น จากนั้นวันต่อมา นางเอกก็มาหาซื้อหวยในห้องทำงานต่อ พอเธอเห็นว่าตู้เซฟในห้องทำงานมันใช้กุญแจไข เธอก็คิดแล้วว่าคืนนี้เธอจะต้องไปเอากุญแจในตู้เซฟที่บ้านให้ได้ แต่นางเอกเธอดันไปดื่มกับเพื่อนจนเมาว่ะ คืนนั้นเธอจึงเต้นตรงเปียโนสะพิ้วเลย พระเอกที่มาเห็นก็มาช่วยบรรเลงเพลงให้ ทำให้นางเอกมองเขาเป็นเฮ่อเฉิน เธอจึงถามเขาว่าเฮ่อเฉินทำไมนายไม่จูบฉันล่ะ พระเอกที่ได้ยินก็รุกจูบเธอแบบเร่าร้อนเลยจ้า ส่วนนางเอกก็ไม่ยอมแพ้ เธอก็จูบเขากลับเหมือนกัน จากนั้นพระเอกก็อุ้มเธอไปส่งที่ห้อง เช้าวันต่อมาพอนางเอกตื่น เธอก็คิดถึงเรื่องเมื่อคืน แต่ช่างมันเถอะ มันคงเป็นแค่ความฝันละมั้ง หลังเลิกงานระหว่างที่นางเอกเดินกลับบ้าน เธอก็ถูกนักเลงสองคนมาลวนลาม เธอจึงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ฉากนี้บอกเลยพระเอกเท่มาก เขาเดินมาช่วยนางเอกยังหล่ออ่ะ แถมยังต่อยสองนักเลงนั้นจนหงายด้วย เล่นเอาซะนางเอกตะลึงเลย ขาเขาหายเป๋แล้วหรอ เธอจึงถามเขาว่าทำไมถึงแกล้งขาเป๋ พระเอกถามคุณพูดแบบนี้กับคนที่มาช่วยคุณหรอ นางเอกบอกที่นายมาอยู่ที่นี่ เพราะนายอยากช่วยฉันไม่ใช่หรือไง พระเอกบอกน่าเบื่อจัง เมื่อคืนอาสะใภ้ไม่ได้มีท่าทางแบบนี้เลยนะ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเลย งั้นเรื่องที่เธอคิดว่ามันคือความฝัน มันก็คือเรื่องจริงสินะ เช้าวันต่อมานางเอกถามแม่บ้านว่าน้องเจ้าหายป่วยยัง ฉันจะเอาอาหารไปให้ แม่บ้านบอกหายแล้วนะ นางเอกก็รีบหยิบอาหารไปให้น้องเจ้าเลย แต่ภาพที่เธอเห็นคือพระเอกเขาอุ้มน้องเจ้าอยู่ เธอก็คิดในใจว่านอกจากเฮ่อเฉินก็ไม่มีใครกล้าอุ้มน้องเจ้าแล้ว เธอจึงเข้าไปถามพระเอกว่า ต้าหวังเป็นยังไงบ้างอะพระเอกบอกดีนะ นางเอกถามนายรู้ได้ไงว่ามันชื่อต้าหวัง นี่เป็นชื่อที่เฮ่อเฉินตั้งให้ ตอนที่ฉันกับเฮ่อเฉินรับมันมาเลี้ยง ฉันเลยเปลี่ยนชื่อมัน ตอนนี้มันชื่อเจ้า แล้วนายเป็นใครกัน พระเอกบอกหลังรูปก็เขียนไว้ชัดเจนแล้วนี่ ว่ามันชื่อต้าหวัง แล้วเขาก็ร่อนรูปคู่ของเขากับนางเอกลงน้ำไปเลย นางเอกบอกนายทำเกินไปแล้วนะ แล้วเธอก็วิ่งร้องไห้ออกไปเลย พระเอกบอกอดทนหน่อยนะ จากนั้นภาพก็ย้อนไปตอนก่อน พระเอกได้ไปรับเฮ่อชานที่บ้าน เพื่อขอให้เขามาช่วยงานที่บริษัทหน่อย ระหว่างทางพระเอกก็ให้ด้ายแดงแก่เฮ่อชาน แล้วบอกเขาว่า นี่เป็นสิ่งที่พ่อฝากไว้ให้แก แกรับไปสิ เฮ่อชานก็ใส่ไว้ จากนั้นเขาก็เล่าให้พระเอกฟังว่า ฉันสงสัยว่าช่วงนี้ทำไมถึงมีคนตามหาฉันตลอดเลย พระเอกถามแล้วใครตามหาแก เฮ่อชานบอกจงซื้อหวย แล้วจังหวะนั้นก็มีรถพุ่งมาชนรถพระเอกอย่างจัง ต่อมาพอพระเอกฟื้น ที่ข้อมือเขาก็ระบุว่าเขาชื่อเฮ่อชาน เพราะจงซื้อหวยเขาดูตามด้ายแดง จากนั้นซื้อหวยก็บอกพระเอกว่า เขาบอกนางเอกเกี่ยวกับอุบัติเหตุแล้วนะ และนับจากวันนี้ไปแกคือเฮ่อเฉินไม่ใช่เฮ่อชาน แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน พระเอกเขาบอกกับตัวเองในใจว่า ผมจะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเร็วๆนี้ ให้เวลาผมอีกนิดนึงนะหานซิง ในตอนกลางคืน นางเอกเธอก็แอบย่องเข้ามาเปิดตู้เซฟของซื้อหวยอีกครั้ง พอเธอได้กุญแจในเซฟมาปุ๊บ เธอก็จะเอาโทรศัพท์ของซื้อหวยไปวางที่เดิม แล้วก็รีบออกไป แต่ดันถูกซื้อหวยจับได้ซะก่อน เขาถามเธอว่าเธอมายุ่งกับโทรศัพท์เขาทำไม นางเอกบอกฉันอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ เราอยู่ด้วยกันมานานแล้ว ถึงคุณจะอ่อนโยนกับฉัน แต่ฉันคิดว่าคุณยังไม่เปิดใจให้ฉัน คุณบอกจะให้ความรู้สึกปลอดภัยกับฉัน แต่ฉันกลับไม่มีความรู้สึกปลอดภัยเลย ฉันรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยจริงใจกับฉัน ซื้อหวยบอกผมจริงใจกับคุณนะ จากนั้นเขาก็ลากเธอมานอนบนเตียง แล้วลงมือลวนลามเธอเลย นางเอกก็ร้องเสียงดัง จังหวะนั้นมันก็มีเสียงของตกแตก พอซื้อหวยออกมาดู พระเอกก็บอกว่าแมวมันข่วนผม แล้วมันก็ทำแจกันตกแตกน่ะ ซื้อหวยก็บอกให้พระเอกระวังระวังหน่อยละกัน แล้วเขาก็บอกให้นางเอกกลับไปนอนเถอะ แต่นางเอกไม่นอนจ้า เธอรีบมาที่บริษัท แล้วเอากุญแจมาไขตู้เซฟในห้องทำงานของซื้อหวยเลย แล้วเธอก็เห็นสัญญาที่ซื้อหวยเช่าอาคารร้าง และจ้างรปภ.กับพยาบาล เธอจึงสงสัยว่าซื้อหวยกำลังซ่อนใครกันนะ งั้นเธอไปดูหน่อยดีกว่า ระหว่างที่นางเอกกำลังเดินสำรวจตึกอยู่นั้น รปภ.ก็เห็นเธอผ่านกล้องวงจรปิด เขาเลยรีบออกไปจับเธอ แต่พระเอกได้ดึงนางเอกมาหลบก่อน นางเอกเลยรอดไป ต่อมาซื้อหวยที่เห็นว่านางเอกไม่อยู่บ้าน เขาจึงพยายามโทรหาเธอ แต่นางเอกเธอไม่รับ ซื้อหวยเลยถามแม่บ้านว่าพระเอกอยู่ไหม แม่บ้านบอกอยู่ค่ะ ซื้อหวยที่ได้ยินแบบนั้นก็ค่อยโล่งหน่อย ต่อมารปภ.ก็โทรมารายงานซื้อหวยว่า เมื่อกี้มีคนบุกเข้ามาในตึก แต่ว่ากล้องมีปัญหามองหน้าไม่ชัด พอซื้อหวยดูเขาก็มองว่ามันเหมือนนางเอกมาก เขาเลยรีบไปหาเธอ แต่นางเอกกลับบ้านมาพอดี เธอบอกเขาว่าเธอไปทำสปามาน่ะ ตอนนี้ง่วงมากขอตัวก่อนนะ ซื้อหวยบอกได้สิ จากนั้นนางเอกที่เห็นว่าซื้อหวยจะไปหาพระเอกต่อ เธอเลยรีบช่วยให้พระเอกขึ้นมาทางดาดฟ้า จากนั้นเธอก็จัดฉากทำเหมือนว่าพระเอกนั่งอบผิวอยู่ทำให้ซื้อหวยที่มาเห็นไม่ได้สงสัยอะไร ต่อมานางเอกก็เดินมาบอกพระเอกว่า ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายมีเรื่องอะไร แต่นับจากวันนี้ไปเราไม่ใช่ศัตรูกัน พระเอกบอกขอบคุณสำหรับพันธมิตรนะครับ นางเอกที่มองตาเขาเธอก็รู้สึกคิดถึงเฮ่อเฉินมาก เธอจึงขอตัวกลับไปนอนก่อน1สัปดาห์ต่อมา วันนี้เป็นงานนิทรรศการศิลปะของซิงหลาน โดยงานนี้นางเอกเธอเป็นคนดูแลทั้งหมด ระหว่างนั้นก็มีชายสองคนที่แม่เลี้ยงจ้างมา เดินเข้ามาสร้างความปั่นป่วนในงาน หาว่าซื้อของที่นี่แล้วโดนหลอกขายจนขาดทุน ไหนใครชื่อหานซิงออกมาหาผมหน่อย นางเอกบอกฉันเอง ชายคนนั้นที่ไม่พอใจก็ผลักนางเอกจนรูปปั้นมันจะหล่นใส่เธอ แต่ดีนะที่พระเอกรีบลุกแล้วเอาตัวมาบังเธอไว้ทำให้ซื้อหวยที่เห็นภาพนั้นสงสัยมาก ทำไมพระเอกถึงเดินได้ล่ะ หรือว่าพระเอกจะไม่ใช่เฮ่อช่านแบบที่เขาคิดนะ เขาจึงรีบมาขอบคุณพระเอกที่โรงพยาบาลเลย ที่พระเอกช่วยนางเอกไว้ แต่ทำไมขาหายดีแล้วไม่บอกฉันล่ะ พระเอกบอกเพิ่งเดินได้ 2-3 วันนี้เอง ผมยังไม่ได้บอกใครเลย ซื้อหวยบอกไม่ว่ายังไงขาของแกหายดี ฉันก็ยินดีกับแกด้วย พระเอกก็ฝืนยิ้มแบบเสแสร้งให้ไปที วันต่อมาซื้อหวยก็พาพระเอกมารอในคลัง แต่ไม่ได้มาคุยเรื่องรีสอร์ทนะคะ เขาต้องการทดสอบว่าพระเอกขี่ม้าได้ไหม เพราะเฮ่อช่านขี่ม้าไม่เป็น พระเอกที่กลัวความลับแตก เขาก็บอกซื้อหวยว่าผมขี่ไม่ได้หรอก อย่างน้อยต้องให้เวลาผมฝึกสัก3 เดือน ซื้อหวยที่ไม่เชื่อว่าเขาคือเฮ่อช่าน เขาจึงลองเปิดแผลที่หัวเข่าพระเอกดู เพราะเฮ่อช่านจะมีแผลที่หัวเข่า พระเอกก็ทำได้ดีมากนะคะ เขาทำให้ตัวเองมีแผลเหมือนกับเฮ่อช่านเลย ซื้อหวยที่เห็นแผลก็ไม่สงสัยพระเอกและเชื่อจนสนิทใจว่าเขาคือเฮ่อช่าน ต่อมาพอนายคังมาถึงแล้วเห็นพระเอกเดินได้ เขาก็รีบชวนพระเอกไปขี่ม้าเลย แต่ซื้อหวยบอกยังก่อน พระเอกเพิ่งเดินได้ เกรงว่ามันจะอันตรายเกินไป นายคังบอกงั้นก็ได้ จากนั้นพระเอกก็บอกนายคังว่า เรื่องประสานงานธุรกิจของรีสอร์ทก็ฝากไว้กับคุณอาของผมเลยนะครับ ผมขอตัวไปเดินเล่นก่อน ในคืนนั้น พระเอกนางเอกซื้อหวยและนายคัง ก็คุยเรื่องโครงการรีสอร์ทกันยันดึก จนนายคังตกลงร่วมงานด้วย หลังคุยงานเสร็จ พระเอกก็เห็นนางเอกทำสร้อยที่เขาให้ตกไว้ เขาเลยเก็บไว้ให้เธอ วันต่อมาหมอหวงที่รักษาพระเอก เขาก็โทรมาบอกซื้อหวยว่า ผมกลับมาแล้วนะ ไหนคุณบอกว่าจะให้เงินผมไง ทำไมตอนนี้เปลี่ยนคำพูดแล้วล่ะ ถ้าคิดจะเปลี่ยนใจแล้วก็ ผมมีเซอร์ไพรส์เล็กๆให้คุณแน่ เพราะวันนั้นที่คุณคุยเรื่องเปลี่ยนตัวกับทนายสาว ผมอัดคลิปไว้หมดแล้ว ทางด้านนางเอกจู่ๆเธอก็รู้สึกคิดถึงพระเอกขึ้นมา พระเอกเลยเอาสร้อยที่เก็บไว้ได้มาใส่ให้เธอ นางเอกก็ขอบคุณเขา แล้วเธอก็เดินไปเลย ต่อมาเมื่อพระเอกมาที่ห้องทำงาน เว่ยซีก็ถามเขาว่าคิดถึงฉันไหมที่รัก ซึ่งเว่ยซีเธอเป็นแฟนเก่าของเฮ่อชั่นนะคะ แต่พอเธอรู้ว่าเฮ่อชั่นไม่มีอะไร เธอเลยขอเขาเลิก พระเอกบอกคุณจำคนผิดแล้ว ผมคือเฮ่อเฉิน เวยซีบอกได้ยินมาว่าเฮ่อชั่นแฟนฉันได้เป็นทายาทของกลุ่มเฮ่อแล้ว ในฐานะแฟนสาวฉันก็ต้องมาแบ่งปันทุกข์สุขกับเขาสิ ระหว่างนั้นซือหวยก็เข้ามาถามว่ามาแล้วหรอ เวยซีบอกอาคะ ช่วยหนูตัดสินใจหน่อยสิ เราคบกันดีๆที่อเมริกา พอกลับมาที่นี่เขากลับจำไม่ได้แล้ว ซือหวยบอกเธอมากับฉันก่อนดีกว่า จากนั้นเวยซีก็เปิดคลิปที่ซือหวยพูดกับทนายให้เขาดู พร้อมก็บอกว่า ถ้าอาช่วยให้ฉันแต่งงานกับพระเอกได้ ฉันจะลบคลิปนี้แน่นอน ซือหวยบอกโอเค ฉันจะช่วยเธอเอง วันต่อมาวันนี้เป็นวันเกิดของพระเอก ทุกคนก็มาร่วมฉลองวันเกิดให้เขา เวยซีที่ไม่อยากให้งานน่าเบื่อเกินไป เธอจึงชวนทุกคนเล่นเกม โดยคนที่ได้ไพ่แต้มน้อยและมากที่สุด สามารถสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้ และเวยซีก็ได้ไพ่แต้มน้อยไป เธอจึงสั่งให้พระเอกป้อนเค้กให้เธอหน่อย พระเอกก็ทำตามเธอสั่งนะคะ ส่วนซื้อหวยที่ได้แต้มเยอะ เขาก็ขอจุ๊บนางเอกหน่อยละกัน ต่อมานางเอกเธอก็ขอแจกไพ่บ้าง โดยกติกาคือ คนที่ได้แต้มน้อยและแต้มมากที่สุดต้องจ้องตากัน และรอบนี้นางเอกเธอได้แต้มน้อย ส่วนพระเอกได้แต้มมาก ทั้งคู่จึงนั่งจ้องตากัน พอจ้องไปเรื่อยๆ จู่ๆนางเอกเธอก็ร้องไห้ออกมา ซึ่งการจ้องตากันแล้วร้องไห้ มันหมายความว่า ความรักที่ลึกซึ้งที่สุด และเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ ซื้อหวยที่เห็นนางเอกร้องไห้ เขาจึงพาเธอไปพักก่อน พอนางเอกมาถึงห้อง เธอก็เป่าเค้กอวยพรวันเกิดให้เฮ่อเฉินอีกครั้ง จังหวะนั้นซื้อหวยที่เห็นนางเอกจุดเทียนในห้อง เขาจึงรีบเข้ามาต่อว่าเธอเลย ว่าเธอยังไม่ลืมเฮ่อเฉินใช่ไหม นางเอกก็เงียบ ต่อมาซื้อหวยที่เห็นนางเอกใส่สร้อยที่พระเอกให้ เขาเลยกระชากสร้อยเส้นนั้นออก แล้วใส่สร้อยที่เขาซื้อให้ให้เธอแทน วันต่อมาเวยซีที่เห็นพระเอกฟังเพลง เธอจึงมาขอฟังด้วย ซึ่งจังหวะนั้นนางเอกก็เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันพอดี พระเอกที่รำคาญเวยซี เขาจึงยกหูฟังอันนั้นให้เธอไปเลย ต่อมาพอเวยซีเข้ามาในบ้าน เธอก็โชว์หูฟังให้นางเอกดู ว่าพระเอกเขาให้เธอมานะ เพื่อนางเอกจะหึงบ้าง แล้วนางเอกก็หึงจริงๆนะคะ เธองงว่าทำไมพระเอกต้องให้ของเวยซีด้วย หลังจากวันนั้นมานางเอกก็ไม่คุยกับพระเอกเลย แม้แต่เดินสวนกันตรงบันไดก็ยังไม่มองหน้ากันน่ะ แต่จู่ๆนางเอกก็ทำไข่มุกที่ต่างหูหล่น พระเอกก็ก้มเก็บให้ แล้วเขาก็เดินเอามาให้เธอ จังหวะนั้นทั้งสองก็มีสายเข้าพร้อมกัน ซึ่งตอนนี้นักสืบได้โทรมาบอกว่าเจอตัวหมอหวงแล้ว พระเอกก็บอกนางเอกว่าเขาไปที่บริษัทก่อนนะ ส่วนนางเอกบอกฉันขอตัวไปซิงหลันก่อน แต่ทั้งคู่ก็มาเจอกันที่ตึกร้างอยู่ดี พระเอกถามคุณมาที่นี่ทำไม หมอหวงเป็นคนอันตราย ทำไมถึงมาคนเดียวล่ะ ระหว่างนั้นหมอหวงก็เดินเข้ามาในตึก พระเอกจึงรีบพานางเอกมาหลบ และบอกให้เธอรอเขาอยู่ตรงนี้ เขาจะตามหมอหวงไปเอง ทางด้านหมอหวง เขาก็มาหาทนายสาวที่เขานัดไว้ เพราะเขาต้องการจะเอาเงิน แต่ทนายสาวกลับส่งลูกน้องมาจัดการเขา ระหว่างนั้นพระเอกก็มาช่วยหมอหวงพอดี หมอหวงที่กลัวก็รีบหนี แต่มันมีลูกน้องคนหนึ่งวิ่งตามเขาไป เพราะเขาต้องการโทรศัพท์ นางเอกที่เดินมาได้ยินทั้งสองพูดคุยกัน เธอก็คิดว่าในโทรศัพท์มันต้องมีอะไรแน่ๆ เธอจึงหยิบไม้ไปตีหลังคนร้าย แล้วรีบหยิบโทรศัพท์มา หมอหวงก็บอกให้นางเอกเอาโทรศัพท์มาให้เขานะ ระหว่างนั้นพระเอกก็มาพอดี หมอหวงเลยจับนางเอกไว้เป็นตัวประกัน พระเอกบอกถ้าคุณต้องการเงิน เราสามารถจ่ายให้คุณได้2เท่า หมอหวงก็ไม่สน และรีบผลักนางเอกตกตึกไปเลย พระเอกก็รีบคว้าแขนนางเอกไว้ จากนั้นเขาก็ดึงเธอขึ้นมาจนเธอปลอดภัย วันต่อมานางเอกเธอมาบอกซื้อหวยว่า เธอขอย้ายไปอยู่ข้างนอกนะ เพราะเธอไม่ค่อยชอบเวยซี เธอทนมานานแล้ว แต่เธอไม่พูดแค่นั้น แล้วตอนนี้ที่ซิงหลันงานก็เยอะมากขึ้นด้วย เธออยากทุ่มเทกับงานให้มากกว่านี้ ต่อมาซื้อหวยได้บอกเวยซีว่า เขาอยากเติมไฟหน่อยอย่าถ้าผมทำให้เฮ่อชานยอมให้แม่คุณเอาซิงหลันไปทำสินสอดให้คุณล่ะ เวยซีบอกแต่แบบนี้นางเอกจะโกรธเอานะ ฉันเข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันไปบอกแม่ก่อน ทางด้านพระเอกเขาก็มาถามนางเอกว่าย้ายออกจริงหรอ นางเอกบอกใช่ ฉันทำภารกิจเสร็จแล้ว แกลเลอรี่ศิลปะเสร็จแล้ว โครงการของนายคังก็จบแล้ว ฉันจะไม่กลับไปบ้านเฮออีกแล้ว วันต่อมานางเอกก็มาถามซื้อหวยว่า ซิงหลันถูกเอาไปเป็นสินสอดของเวยซีหรอ ซื้อหวยบอกใช่ นางเอกบอกนายก็รู้ว่าซิงหลันสำคัญสำหรับฉัน ซื้อหวยบอกที่คุณตัดสินใจแต่งงานกับผม เพื่อแก้ปัญหาซิงหลันไม่ใช่หรอ คุณแต่งงานกับผมสิ แล้วชีวิตคุณจะอยู่สุขสบาย รอให้บ้านเฮอซื้อซิงหลันไปแล้ว ผมจะหาคนมาดูแลให้คุณ นางเอกก็เงียบไม่ได้ตอบอะไรเขาไป หลายวันต่อมา ในที่ประชุมของกลุ่มเฮอฝ่ายกฎหมายได้บอกนางเอกกับแม่เลี้ยงว่า ถ้าทุกคนเห็นพ้องต้องกันแล้วก็เซ็นได้เลย นางเอกถามฉันเห็นด้วยหรอ ข้อกำหนดเหล่านี้มันไม่เอื้อต่อบ้านเฮอสักนิด แม่เลี้ยงบอกหยุดพูด ฉันเป็นตัวแทนของซิงหลัน ข้อกำหนดพวกนี้เราอ่านแล้ว มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ ทนายสาวถาม แล้วทำไมเซินหมิงไห่ผู้ถือหุ้นใหญ่ของพวกคุณไม่มาที่นี่ นางเอกบอกเซินหมิงไห่เป็นพ่อของฉัน ฉันได้ยืนยันกับเขาก่อนมาแล้ว เขาไม่เห็นด้วยกับการซื้อขายครั้งนี้ ระหว่างนั้นพ่อก็เดินเข้ามาบอกว่า ผมมาเซ็นสัญญายอมรับการซื้อขาย ทำเอานางเอกที่ได้ยินงงเลย ทำไมพ่อถึงเปลี่ยนใจล่ะ วันต่อมาแม่เลี้ยงบอกให้นางเอกเซ็นชื่อสิ นางเอกที่ดูสัญญา เธอก็พบว่ามันคือสัญญาเปลี่ยนแปลงตัวแทนทางกฎหมายของซิงหลัน เธอจึงถามแม่เลี้ยงว่าซิงหลันกำลังจะขายให้บ้านเธอไม่ใช่หรอ แม่เลี้ยงบอกฉันกับพ่อแกไม่มีเวลาจัดการเรื่องพวกนี้ แกอยากได้ซิงหลันไม่ใช่หรอ นางเอกถามแล้วทำไมพ่อไม่มาบอกฉันเอง แม่เลี้ยงก็บอกว่าพ่อกำลังยุ่งเรื่องงานแต่งของเวยซีกับพระเอกน่ะ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็จ่อยไปเลย วันต่อมาพอนางเอกมาที่แกลเลอรี่ แล้วเจอพระเอกกำลังดูรูปที่เธอชอบ เธอจึงเดินเข้ามาใกล้เขา พระเอกก็บอกกับตัวเองว่า ขอโทษนะหานซิง ฉันให้ความรักกับเธอไม่ได้ แต่ฉันให้อิสระกับเธอได้ นางเอกถามคุณรู้หรอว่าอิสระฉันคืออะไร จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เวยซี ตอนนี้มีคนปล่อยข่าวเสียหายที่เธอไปผับกับพวกผู้ชาย แล้วจับแต่ผู้ชายรวยๆ เธอจึงโทรไปอธิบายกับพระเอก แต่พระเอกบอกผมไม่รับรู้ ทางบอร์ดบริหารเห็นว่าข่าวนี้มันส่งผลเสียต่อบริษัท ดังนั้นจึงไม่มีงานมั่นเกิดขึ้น เหวยซีที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่า นี่ต้องเป็นฝีมือของนางเอกแน่ เธอจึงโทรไปต่อว่านางเอก แต่นางเอกบอกฉันไม่ได้ทำ เพราะฉันไม่ชอบจับผู้ชายรวยๆแบบเธอ เหวยซีบอกหรอ แล้วเธอรู้ไหม ว่าทำไมพ่อแม่ถึงยกซิงหลันให้เธอ เพราะพระเอกไปเจรจากับพ่อแม่ บอกว่าจะยอมแต่งงานกับฉัน แต่มีข้อแม้ว่าผู้ที่เป็นตัวแทนทางกฎหมายของซิงหลันคือเธอ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบไปหาพระเอกที่บริษัทเลย เพราะมีแค่เฮ่อเฉินเท่านั้น ที่รู้ว่าซิงหลันคืออิสระสำหรับเธอ งั้นพระเอกก็คือเฮ่อเฉิน ไม่ใช่เฮ่อชั่นแบบที่เธอคิดมาตลอด แถมเธอยังมาเห็นจังหวะที่พระเอกกำลังผสมไวน์อีก ซึ่งสูตรนี้มันเป็นสูตรที่เธอคิดค้นกับเฮ่อเฉินตอนที่รู้จักกันใหม่ๆ เธอจึงมั่นใจว่าเขาคือเฮ่อเฉินแน่ๆ เธอเลยตะโกนเรียกชื่อเขา พระเอกที่ได้ยินนางเอกเรียกก็รีบเก็บไวน์เลย นางเอกเธอเดินเข้ามาชิมไวน์แล้วถามพระเอกว่ารู้ไหม ฉันตั้งชื่อมันว่าอะไร ฉันตั้งชื่อว่าจูบร้อน แล้วเธอก็ดึงพระเอกมาจูบ พระเอกบอกเธอเมาแล้ว นางเอกถามแล้วทำไมนายต้องยกซิงหลันให้ฉันด้วย นายรู้ว่าซิงหลันคืออิสระของฉัน เรื่องนี้มีแต่เฮ่อเฉินเท่านั้นที่รู้ แสดงว่านายคือเฮ่อเฉินนะสิ พระเอกก็บอกเธอว่าเขาไม่ใช่เฮ่อเฉิน นางเอกบอกงั้นตลอดชีวิต นายก็อยู่กับฉันในฐานะเฮ่อช่านเธอ แล้วเธอก็จะกลับ แต่พระเอกก็ดึงเธอมาจูบอย่างดูดดื่ม นางเอกก็ตบเขา แล้วถามว่าคุณจูบฉันในฐานะอะไร พระเอกบอกผมคือเฮ่อเฉิน จากนั้นทั้งคู่ก็มีความสุขด้วยกันอย่างหวาน ต่อมาแม่เลี้ยงได้โทรบอกพระเอกว่าเหวยซีหายตัวไป นางเอกที่จำได้ว่าเหวยซีมีหูฟังพระเอกอยู่ เธอจึงใช้โทรศัพท์พระเอกค้นหาว่าเหวยซีอยู่ไหน พอทั้งสองรู้ที่อยู่แล้ว ทั้งสองก็รีบไปช่วยเหวยซีเลย ในคืนนั้นทนายสาวก็มาหาเฮ่อชาน แถมเธอยังทำร้ายร่างกายเฮ่อชานด้วย แอดว่ายีนี่ต้องโรคจิตแน่เลย ต่อมาเธอก็มากำชับกับลุงที่ดูแลว่า ให้ดูแลเฮ่อชานดีๆล่ะ วันต่อมาเวยซีที่หายดีแล้ว เธอก็มาหาพระเอก เพราะเธอคิดว่าพระเอกคือเฮ่อชาน ฉะนั้นตอนที่พระเอกไปช่วยเธอก็แปลว่าเขายังห่วงเธอนะสิ แต่พระเอกกลับไม่สนใจเธอเลยอะเวยซีเลยหลอกถามว่า งั้นเงินที่เธอฝากกับเขาที่อเมริกาเธอขอนะ พระเอกบอกเอาไปเถอะ เวยซีที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้เลย ว่าพระเอกคือเฮ่อเฉินแน่ๆ เพราะเฮ่อชานไม่มีบัญชีฝากกับเธอที่อเมริกา ต่อมาเวยซีก็มาบอกซือหวยว่าพระเอกคือเฮ่อเฉินไม่ใช่เฮ่อชาน ถ้าซือหวยไม่เชื่อ เธอมีคำตอบที่เธอกับเฮ่อชานรู้กันแค่สองคน ถ้าพระเอกคือเฮ่อชานจริงต้องตอบได้ ซือหวยที่อยากรู้ก็ลองถามดู ซึ่งเขาก็ตอบได้หมดเลยทำให้ซือหวยไม่เชื่อคำพูดของเวยซีและ โดยคนที่เข้าไปตอบไม่ใช่พระเอกนะคะ เขาคือเฮ่อชานตัวจริง เพราะก่อนหน้านี้พระเอกได้ติด GPS ไว้ที่รถทนายสาว จากนั้นพอเขารู้ว่าทนายสาวขังเฮ่อชานไว้ที่ไหน เขาจึงรีบไปช่วยเฮ่อชานออกมา แล้วให้เงินลุงที่คอยดูแลอย่างเยอะ และกับการที่ลุงไม่บอกทนายสาวว่าเขาพาตัวเฮ่อชานไปแล้ว ส่วนทางด้านนางเอกเธอก็มาพูดกับเวยซีเพื่อขอให้เวยซียอมเอาคลิปในโทรศัพท์มือถือของเธอ ที่ซื้อหวยกับทนายสาววางแผนเอาตัวเฮ่อชานไปแทนเฮ่อเฉินไปเผยแพร่ในการประชุมให้ทุกคนได้ดูกันเวยซีก็รับปากว่าจะช่วย ต่อมาซื้อหวยก็เอาเอกสารอะไรไม่รู้มาให้พระเอก จังหวะนั้นตาเขาก็ดันไปเห็นแชทที่พระเอกคุยกับนางเอกทำให้เขาหึงมาก ต่อมาร้านชุดแต่งงานก็โทรมาบอกเขาว่าพรุ่งนี้มีลองชุดเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะ ซื้อหวยเลยพูดเสียงดังเยาะเย้ยพระเอกเลยว่าได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาหานซิงภรรยาของผมไปลองชุดเจ้าสาว วันต่อมาพอซื้อหวยไปถึงร้านลองชุด พนักงานก็บอกว่าคุณเพิ่งมาเมื่อกี้เองนี่ ซื้อหวยเลยเข้าไปดูว่าใคร พอเขาเปิดม่านแล้วเห็นพระเอกกับนางเอกกำลังจูบกัน เขาก็โมโหเลยต่อยพระเอกไปที นางเอกบอกให้เขาหยุด เพราะคนที่เธอรักคือพระเอกไม่ใช่เขา ทำให้ซื้อหวยที่ได้ยินแบบนั้นรับไม่ได้ แถมในตอนกลางคืน ลูกน้องยังมาบอกเขาว่า ท่านเฮออาการดีขึ้นแล้วนะ อาจจะฟื้นตัวเร็วๆนี้ ซื้อหวยเลยสั่งให้ลูกน้องไปแจ้งคนอื่นว่า การประชุมจะเริ่มขึ้นภายใน 5 วัน หลายวันต่อมาทนายสาวก็มาข่มขู่เวยซีให้ลบคลิป ถ้าไม่ลบเธอจัดการเวยซีแน่ คืนนั้นนางเอกก็ส่งข้อความไปเตรียมกับเวยซีถึงเรื่องการประชุมในวันพรุ่งนี้ แต่ข้อความเธอกลับส่งไม่ไป เพราะเวยซีบล็อกเธอแล้ว นางเอกนี่คิดในใจละว่ามันต้องเกิดเรื่องอะไรอีกแน่เลย เช้าวันต่อมาทนายสาวก็เอาของมาวางไว้ที่หน้าหลุมศพพ่อ พระเอกที่ตามมาเห็น เขาก็บอกทนายสาวว่าไม่คิดเลยนะว่าซื้อหวยจะมีพี่สาว ทนายสาวบอกที่พวกเราเป็นแบบนี้ก็เพราะบ้านเฮอของพวกแกนั่นแหละ พระเอกถามทำไมคุณถึงต้องให้ผมเล่นละครเป็นเฮ่อเฉินเพื่อช่วยคุณด้วย ทนายสาวบอกฉันแค่อยากเอาของที่เป็นของฉันกลับคืนมา ปีนั้นเฮ่อเจ้าโกงเงิน แล้วให้พ่อฉันรับผิดแทนเขา พ่อฉันเลยคิดสั้นจบชีวิตตัวเอง พระเอกถามพูดแบบนี้ไม่กลัวผมหนีหรอ ทนายสาวบอกบ่ายนี้มีประชุมแล้ว ไม่ว่าแกจะหนีหรือไม่หนีมันก็ไม่สำคัญหรอกต่อมาในที่ประชุมผู้ถือหุ้น ทุกคนก็ยกมือลงมติถอดถอนพระเอกจากการเป็นประธาน แต่มติไม่เป็นเอกฉันท์ ซื่อหวยเลยบอกว่าการลงมติไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะคนที่นั่งตรงนี้คือเฮ่อชานไม่ใช่เฮ่อเฉิน พระเอกก็ลุกขึ้นแล้วพูดว่าแกคงผิดหวังแล้วล่ะ เพราะฉันคือเฮ่อเฉิน ซื่อหวยถามใครพิสูจน์ได้ ระหว่างนั้นเฮ่อชานก็เข้ามาพร้อมกับเวยซี แล้วบอกว่าผมพิสูจน์ได้ แล้วทั้งคู่ก็เปิดคลิปที่ซื่อหวยกับทนายสาววางแผนกันปลอมตัวให้เฮ่อชานเป็นเฮ่อเฉิน ผู้ถือหุ้นที่รู้ความจริงแบบนั้นก็ไม่พอใจสองพี่น้องคู่นี้มาก ระหว่างนั้นนางเอกก็เข็นเฮ่อเจ้ามา เฮ่อเจ้าเลยเอาจดหมายที่พ่อซื้อหวยเขียนให้เขา ให้ทนายสาวอ่าน ซึ่งทั้งหมดมันเป็นความผิดของพ่อซื้อหวยคนเดียว เฮ่อเจ้าไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่พวกเขาเข้าใจผิดกันไปเอง จากนั้นทั้งสองก็ถูกนำตัวส่งตำรวจ หลังจากเรื่องทุกอย่างจบลงตอนนี้นางเอกกับเวยซีก็กลายมาเป็นพี่น้องที่รักกัน และเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม จากนั้นในตอนกลางคืน พระเอกก็พานางเอกมาที่สวนดอกไม้ และทั้งคู่ก็จูบกันท่ามกลางสวนดอกไม้อย่างสวีท และเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending เรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะคะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Just You ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ